สภาพัฒน์นี่รายงานสถานการณ์การจ้างงานในไทยในไตรมาสที่ สอง ของปีนี้ก็คือ สองพันยี่สิบห้า มีองค์กรในไทยกว่า ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ มีแนวโน้มจะลดพนักงานลง มีหัวข้อเรื่องของรูปแบบการจ้างงานเอนเอียงไปทางพาร์ทไทม์และสัญญาจ้างมากขึ้น คือเขาลดในฝั่งที่มันเป็นการจ้างงานประจำแบบเต็มเวลา แต่ถ้าจะรับเพิ่มเข้ามาเนี่ยเขาเปลี่ยนรูปแบบเท่านั้นเอง คือคนที่เป็น full time เดิมเนี่ยให้สมัครใจครับลาออก กลับไปดูบริษัทแม่ของเขาเนี่ยปัจจุบันเนี่ยมี เอช อาร์ สองร้อยห้าสิบ คน เขาบอกว่าถ้าดูจริงๆใช้ เอ ไอ ทั้งหมดเนี่ยเหลือ สี่สิบ คนก็ทำงานได้ เราจะปรับตัวกันอย่างไรดี เมื่อเป็นฟรีแลนซ์คุณต้องสร้างแบรนด์ของตัวเอง
The Secret Sauce. Executive Espresso.
The Standard Economic Forum สองพันยี่สิบห้า Thailand's Next Frontier พรมแดนใหม่เศรษฐกิจไทย ห้าถึงเจ็ด พฤศจิกายนนี้ งานเดียวที่รวมคำตอบทุกโจทย์ใหญ่ของประเทศภายใน สาม วัน พบกับ speaker ระดับโลกตัวจริงที่หาตัวจับยาก ค้นพบวิธีคิดใหม่เชื่อมภาพใหญ่ของโลกกับโอกาสของไทย บัตร Early Bird ราคาพิเศษเพียง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท บัตรใบเดียวเข้าได้ครบทุกโซนตลอด สาม วันเต็ม ซื้อและดูโปรโมชั่นพิเศษได้แล้วที่ ซิป Event วิกฤตเลิกจ้าง อวสานงานประจำ หรือนี่คือจุดสิ้นสุดของมนุษย์เงินเดือน คุณผู้ชมครับ วันนี้มีข่าวร้ายมาอีกแล้วครับ ลองคิดภาพว่าถ้าวันหนึ่งงานของคุณที่เป็นงานประจำมีความมั่นคง มี career path มันหายไป มันไม่เหมือนเดิม คุณจะอยู่อย่างไร องค์กรจำนวนมากในวันนี้เริ่มหันหลังให้กับพนักงานประจำ แล้วก็เลือกที่จะใช้สัญญาจ้าง หรือว่าใช้ฟรีแลนซ์แทน นี่ไม่ใช่แค่เทรนด์เล็กๆที่เกิดขึ้นในไทยนะครับ แต่ว่าเป็นเทรนด์ที่เกิดขึ้นทั้งโลก คำถามก็คือเราจะอยู่รอดได้อย่างไรในโลกที่มีการเปลี่ยนแปลงเชิงโครงสร้างขนาดนี้ วันนี้อยากจะมาชวนคุยกันในวันนี้นะครับ แต่ว่าเชื่อผมครับ ผมบอกข่าวร้ายก่อน แต่จะมีข่าวดีช่วงท้าย เพราะว่ามุมนี้คือการเปลี่ยนแปลง มันไม่ได้บอกว่าเป็นแค่ปัญหาอย่างเดียว มันเป็นความท้าทายที่มีโอกาสอยู่ข้างในแน่นอน แต่ว่าเราต้องจับตาให้ดีนะครับ เกิดอะไรขึ้นกับงานประจำก่อน คือเรื่องนี้มันเป็นข่าว ถ้าในประเทศไทยเนี่ยเกิดขึ้นจากสภาพัฒน์ครับ สภาพัฒน์นี่รายงานสถานการณ์การจ้างงานในไทยในไตรมาสที่ สอง ของปีนี้นะครับ ก็คือ สองพันยี่สิบห้า ทั้งอัตราการว่างงาน ค่าจ้างเฉลี่ยในภาพรวมของแรงงานทุกสถานภาพ ถ้าข้อมูลเอามาบอกกันก็คือคนไทยเนี่ยค่าจ้างเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด บาทต่อคนต่อเดือนนะครับ อย่างไรก็ตามสิ่งที่น่าสนใจมากกว่านั้นก็คือมีหัวข้อเรื่องของรูปแบบการจ้างงานเอนเอียงไปทางพาร์ทไทม์และสัญญาจ้างมากขึ้น รายงานจาก Hiring Compensation and Benefits Report สองพันยี่สิบห้า ของ JobsDB ครับ พบว่าในปี สองพันยี่สิบสี่ ที่ผ่านมานะครับ มีองค์กรในไทยกว่า ยี่สิบ ห้าเปอร์เซ็นต์ ครับมีแนวโน้มจะลดพนักงานลงครับเพื่อคุมคอสนั่นแหละครับและถ้าไปดูไส้ในพนักงานแต่ละประเภทเนี่ย ปี สองพันยี่สิบสี่ ที่ผ่านมาเป็นปีที่มีการจะเอาคนออกเยอะที่สุดนะครับไม่ว่าจะเป็น permanent full time permanent part time เป็น contractual temporary full time หรือว่า contractual ที่เป็น part time เช่นเดียวกัน แต่ว่าจริงๆมันก็มีสิ่งที่น่าสนใจครับคือเขาลดในฝั่งที่มันเป็นการจ้างงานประจำแบบเต็มเวลาแต่ถ้าจะรับเพิ่มเข้ามาเนี่ยเขาเปลี่ยนรูปแบบเท่านั้นเองคือหันไปใช้รูปแบบการจ้างงานแบบพนักงานประจำไม่เต็มเวลาคือ permanent part time รวมถึงพนักงานสัญญาจ้างพนักงานชั่วคราวไม่เต็มเวลามากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับซึ่งทิศทางนี้เกิดขึ้นในองค์กรทุกขนาดโดยเฉพาะองค์กรขนาดใหญ่ที่มีสัดส่วนของพนักงานประจำเนี่ยที่ไม่เต็มเวลาเพิ่มขึ้นครับจาก หกเปอร์เซ็นต์ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็น สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ ในปี สองพันยี่สิบสี่ เช่นเดียวกันครับกับสัดส่วนของพนักงานสัญญาจ้างพนักงานชั่วคราวไม่เต็มเวลาที่เพิ่มขึ้นจาก สี่เปอร์เซ็นต์ เป็น ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ในช่วงเวลาเดียวกันความหมายคืออะไร ก็คืองานลักษณะที่เป็นพาร์ทไทม์ทั้งสองแบบไม่ว่าจะเป็นพนักงานประจำไม่เต็มเวลาหรือว่าเป็นพนักงานที่เป็นสัญญาจ้างพนักงานชั่วคราว เหมือนกันเลยครับเพิ่มขึ้นอย่างก้าวกระโดดในรอบ สองถึงสาม ปีที่ผ่านมาคิดดูฮะจาก หกเปอร์เซ็นต์ เป็น สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ อีกประเภทหนึ่งจาก สี่เปอร์เซ็นต์ เป็น ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ล่าสุดครับอันนี้ตัวเลข Insight เลยผมไปเป็นพิธีกรงานหนึ่งมาครับก็มีตัวแทนบริษัทหกแห่งนะฮะ จากอุตสาหกรรมที่หลากหลายเลยครับพลังงานการเงินโลจิสติกส์นิคมอุตสาหกรรม ทุกท่านครับทิศทางเดียวกันเลยครับก็คือ early retire ครับ คือคนที่เป็น full time เดิมเนี่ยให้สมัครใจครับลาออกอย่างที่เราเห็นข่าวครับ K-Bank ใช่ไหมสี่สิบห้า ปีใช่ไหมฮะ จริงหลายองค์กรทำแบบนั้นเช่นเดียวกันนะครับแล้วก็พนักงานที่จะรับเข้ามาใหม่รับอีกแบบหนึ่งอย่างน้อยๆเนี่ย ถ้าเป็นประจำก็ต้องมี skill ที่ตรงกับ skill แบบใหม่ๆเช่น เอ ไอ แต่ถ้าเกิดไม่อย่างนั้นก็รับแบบนี้เลยครับอย่างที่ข่าวเลยครับก็คือรับแบบที่มันเป็นงานไม่ประจำนั่นเองเพราะฉะนั้น น่าสนใจครับว่าสิ่งเหล่านี้มันบอกอะไรกับเราผมเลยอยากจะไปเจาะเชิงรายละเอียดวันนี้การจ้างงานมันเปลี่ยนไปด้วยหลายปัจจัย Gig Economy กำลังเติบโตครับมูลค่าเศรษฐกิจของ Gig Economy ทั่วโลกมีขนาดถึง ห้าจุดห้าหก แสนล้านดอลลาร์สหรัฐ แล้วก็จะเพิ่มขึ้นเป็น สาม เท่านะฮะทุกท่าน ในปี สองพันสามสิบสอง แรงงานอิสระครับตอนนี้คิดเป็นราว สิบสองเปอร์เซ็นต์ ของแรงงานทั่วโลกและกว่า สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ในสหรัฐระบุครับว่าเขาเป็นแรงงานอิสระซึ่งสัดส่วนตำแหน่งงานพาร์ทไทม์ในสหรัฐที่มีการเปิดรับสมัครก็เพิ่มขึ้นอย่างชัดเจน คิดเป็นเกือบ สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ ของการประกาศรับสมัครทั้งหมด ในไทยไม่ต้องพูดถึงครับเรามีแรงงานนอกระบบเยอะมากๆจริงๆเรามีแรงงานอิสระหรือว่าแรงงานพาร์ทไทม์เนี่ยจริงๆสูงมากไม่ว่าจะเป็นอุตสาหกรรมภาคบริการเองก็ตามที คำถามครับมันเกิดอะไรกันขึ้นอะไรเป็นปัจจัย แห่งการเปลี่ยนแปลง ผมได้รวบรวมมาเป็นสี่ปัจจัยครับหนึ่ง ต้องยอมรับก็คือสภาพเศรษฐกิจและความไม่แน่นอนครับรายงานของ JobsDB ครับระบุเพิ่มเติมนะครับว่าเขาระบุครับว่า สี่เปอร์เซ็นต์ ของบริษัทโดยเฉพาะขนาดกลางแล้วก็ใหญ่มีแผนลดพนักงานประจำลงโดยมีเหตุผลหลักครับ แปดสิบสองเปอร์เซ็นต์ บอกว่าลดต้นทุนการดำเนินงาน สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ บอกว่าคาดการณ์สภาวะเศรษฐกิจที่ชะลอตัวแล้วไม่เอาดีกว่าครับ และ สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ปรับโครงสร้างองค์กรครับ มันโดยรวมทั้งหมดคือเป็นสภาพเศรษฐกิจเรื่องนี้จริงๆ วันนี้คนเลยพูดกันเรื่องของการ lean การลด cost การทำยังไงให้กำไรยังเพิ่ม ในขณะที่รายได้อาจจะไม่เพิ่ม ก็คือต้องไปลด cost นั่นเอง คุณดวงพรพรหมอ่อนกรรมการผู้จัดการ JobsDB by Seek เผยว่าหลังปี สองพันยี่สิบสี่ ครับ ซึ่งเป็นช่วงเวลาที่หลายองค์กรต้องปรับโครงสร้างภายใน เพื่อลดค่าใช้จ่ายและเพิ่มประสิทธิภาพ เพื่อปรับตัวสู้กับสภาวะเศรษฐกิจในปัจจุบัน พบเลยครับว่า พนักงานประจำแบบเต็มเวลาได้รับผลกระทบมากที่สุด สายงานอะไรบ้างทุกท่าน บัญชี ทรัพยากรบุคคล การตลาด บริการลูกค้า และการผลิตครับ เปอร์เซ็นต์ที่มีการลดพนักงานประจำแบบเต็มเวลาสูงสุดใน สองพันยี่สิบสี่ ครับ บัญชี ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ธุรการและทรัพยากรบุคคล สิบแปดเปอร์เซ็นต์ งานขายและพัฒนาธุรกิจ สิบสามเปอร์เซ็นต์ บริการลูกค้า สิบสามเปอร์เซ็นต์ และงานการผลิตอีก สิบสามเปอร์เซ็นต์ นี่คือข้อแรกครับ คือเศรษฐกิจนะครับ แล้วก็โครงสร้างการจ้างงานมันต้องเปลี่ยน ข้อที่สองครับ ก็ต้องยอมรับครับว่าเป็นเรื่องของเทคโนโลยีครับ คือเทคโนโลยีมันดีขึ้น แพลตฟอร์มดิจิทัลมันดีมากขึ้น ข้อมูลจาก Tellscore ระบุว่าในปี สองพันยี่สิบสาม สถานการณ์งานฟรีแลนซ์ในไทยพบว่า คือผู้มีงานทำของคนไทยเนี่ยอยู่ที่แรงงานใน สี่สิบ ล้านคนนะครับ จากประชากร หกสิบเจ็ด หกสิบแปด เนี่ย มีผู้ประกอบอาชีพอิสระถึง ห้าสิบสองจุดหนึ่งเก้าเปอร์เซ็นต์ หรือ ยี่สิบ ล้านคน ขณะที่ฟรีแลนซ์เนี่ยที่มีการลงทะเบียนกับ fastwork dot co เนี่ยกว่า หกหมื่น คน ปัจจุบันเนี่ยพุ่งไปกว่าแสนคนแล้ว เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของการทำงานฟรีแลนซ์เนี่ยอยู่ในรูปแบบของพาร์ทไทม์เป็นช่องหาทางรายได้เสริม และอีก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็คือทำแบบเต็มตัวคือไม่มีงานประจำไปเลย กลุ่มคนหลากหลายครับ ตอนนี้ไม่ใช่แค่เด็กๆแล้วนะครับ ยี่สิบ ปีไปจนถึงมากกว่า หกสิบเอ็ด ปี แต่ว่ากระจุกก็แน่นอนก็คือจะเป็น ยี่สิบเอ็ดถึงสี่สิบ ปีนั่นเอง เพราะฉะนั้น แพลตฟอร์มก็เปลี่ยนแปลงไปด้วย หางานง่ายขึ้น match กันง่ายขึ้น แล้วก็มีเทคโนโลยีที่ทำให้ทำงานได้ง่ายมากขึ้น อันที่สาม อันนี้ก็เป็นทัศนคตินั่นเองครับ คือวันนี้เนี่ยใครๆก็อยากเป็นนายตัวเองครับ ใครๆก็อยากมี second job นะครับ ปัจจุบันนี้ Gen Z เนี่ยเข้าสู่ระบบแรงงานเนี่ยเป็นหนึ่งในสี่แล้วนะครับ บริษัทหางานและจ้างฟรีแลนซ์ระดับโลกครับของ Fiverr เนี่ยเผยว่ากว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของคนกลุ่มนี้ Gen Z เนี่ยนะครับทำงานเป็นฟรีแลนซ์หรือมีแผนที่จะย้ายงานจากงานประจำมาสู่งานที่มีอิสระมากกว่า เหตุผลสำคัญถามทุกท่านเลยก็ได้ครับทำไมถึงอยากทำงานเป็นฟรีแลนซ์หรือทำงานอิสระ ตรงไปตรงมาครับมันอิสระไงครับคือมีอำนาจควบคุมได้ก็คือเวลาสถานการณ์พลังงานนั่นเองผลสำรวจระบุว่า สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ของคนรุ่นใหม่อยากทำงานอิสระเพราะต้องการเป็นอิสระทางการเงินครับจริงๆมันไม่เหมือนกันนะเดี๋ยวต้องลองแยกเรื่องนี้ออกนะ สอง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ต้องการทำงานจากที่ไหนก็ได้ สาม ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ต้องการมีธุรกิจเป็นของตัวเอง และ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับต้องการเกษียณเร็วนั่นเอง คุณโซฟีริเกลครับนักศึกษาจากมหาวิทยาลัยดุ๊กให้สัมภาษณ์กับ ซี เอ็น บี ซี ว่าเธอสามารถสร้างรายได้ หก หลักจากการขายเสื้อผ้าออนไลน์เพียงอาชีพเดียว แล้วก็ยังเป็นวิทยากรรับจ้างที่พูดเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพจิตด้วย เธอให้สัมภาษณ์บอกว่าฉันไม่เคยจะมีความคิดจะสมัครงานเลย แม้แต่เรซูเม่ก็ยังไม่เคยมี ฉันมองว่าตอนนี้หลายคนเริ่มตระหนักมากขึ้นแล้วว่า พวกเรากำหนดชะตาชีวิตของเราเองได้ ในแบบที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนในอดีตนะครับ ขณะที่มีความเห็นหนึ่งครับจาก ฮาร์เลน แรปพอร์ต ครับที่เคยทำงานประจำและลาออกมาระบุว่า โดยส่วนตัวแล้วผมรู้สึกถึงคุณค่าของเวลาตัวเองมากขึ้น จากการที่เรากำหนดมันเองได้ ยิ่งหลังโควิดเนี่ยหลายคนก็เลยตั้งนิยามคำถามถึงการที่ต้องเข้าออฟฟิศทุกวันวันละ แปด ชั่วโมง และผมเห็นหลังๆก็จะมีเทรนด์ด้วยนะว่าทำงาน ห้า วันต่อสัปดาห์เยอะไปหรือเปล่า เริ่มมีบอก สี่ วันครึ่งไหม สี่ วันไหม มันเป็นเทรนด์ที่เป็นทัศนคติ ผมไม่ได้บอกว่าถูกหรือผิดนะครับ แต่เป็นทัศนคตินั่นทำให้งานแบบที่มันไม่ประจำมันก็เลยได้รับความนิยมมากขึ้น และสุดท้ายครับอันดับที่ สี่ ซึ่งผมเชื่อว่าอันนี้แรงมากในระยะหลังๆ ก็คือความเปลี่ยนแปลงของทักษะ ที่มันรวดเร็วมากๆ นั่นก็คือ เอ ไอ นั่นเองครับ เอ ไอ จะเป็นเวอร์ชั่นแบบ Agentic เอ ไอ หรือว่า Generative เอ ไอ หรือว่าจะเป็นแบบ Predictive เอ ไอ เนี่ย ชัดเจนครับว่า มีการรายงานออกมาจาก World Economic Forum คาดการณ์ว่าใน ห้า ปีข้างหน้า โลกการทำงานจะเผชิญกับภาวะที่เรียกว่า Double Disruption ทั้งจากโควิดและการใช้ระบบ Automation เข้ามาทดแทนการจ้างงานคน ผลกระทบนี้ทำให้คนทำงานที่มีทักษะไม่ตรงกับความต้องการขององค์กร หรือตลาดที่เปลี่ยนแปลงไปมีโอกาสตกงานได้มากๆเลย ย้ำอีกครั้งยกตัวอย่างในเวทีที่ผมไปเป็นพิธีกรมา เหตุผลหลักนะครับที่ ห้า ใน หก ของบริษัทเนี่ยไม่รับคนเพิ่ม Early Retire Freeze คน หัวใจหลักเลยครับคำตอบเดียวกันเลย นอกจากเศรษฐกิจแล้วคือ เอ ไอ ครับ Automation มีบริษัทหนึ่งผมผมเล่าแล้วในฮอลก็ขนลุกกันนะครับ คือเขาตั้ง head เขากันเลย คือเขาจะเอา เอ ไอ agent มาใช้ใน เอช อาร์ ในการ recruit ก็คือกรองคนใบสมัครเนี่ยได้ใช้ เอ ไอ แล้วก็ทำเป็น Matrix Skill ขึ้นมา การสัมภาษณ์การอะไรเนี่ยเอา เอ ไอ มา automate แล้วก็ช่วย augment ในหลายประเด็นมาก เขาบอกว่าบริษัทลูกของเขาเนี่ยปัจจุบันเนี้ย มีคนกว่าพันคน มี เอช อาร์ อยู่แค่ สี่ คนทำงานได้แล้ว สมบูรณ์เลย กลับไปดูบริษัทแม่ของเขาเนี่ยปัจจุบันเนี่ยมี เอช อาร์ สองร้อยห้าสิบ คน เขาบอกว่าถ้าดูจริงๆ และ head เขาตั้งกันจริงๆเนี่ยใช้ เอ ไอ ทั้งหมดเนี่ย เหลือ สี่สิบ คนก็ทำงานได้ครับ นี่คือข้อเท็จจริงนะครับ หายไป หก เท่าอะ นั่นหมายความว่า Impact ของ Automation Impact ของ เอ ไอ ในวันนี้ มันลามไปทุกอุตสาหกรรมแล้วครับ คุณต้องถามตัวเองเยอะๆเลยนะครับ อย่างที่หัวข้อที่ สี่ พูดเนี่ยว่า ตัวคุณเองในฐานะที่เป็นลูกจ้างเนี่ย มี skill ที่สอดคล้องกับอนาคตจริงหรือเปล่า เพราะว่าในหัวของนายจ้างทุกคน ผมเชื่อว่าคิดเหมือนกับบริษัทเมื่อสักครู่ คือเขาต้องลดต้นทุนเขาเจอสภาวะตลาดแบบนี้ แข่งขันสูงแบบนี้ มีความไม่แน่นอนแบบนี้ คนที่เขาจะเอาจริงๆเนี่ยงานประจำต้องเป็นคนที่พร้อมไปต่อเป็น future ready ในขณะเดียวกันอันไหนไม่แน่นอนก็รับเป็นงานชั่วคราว นี่คือข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นนะครับ ทีนี้ Impact หลังจากนี้จะเกิดอะไรขึ้น มีข้อมูลจาก Future Intelligence and Strategy Unit ครับ ได้เขียนไว้ในปี สองพันยี่สิบสอง ระบุ ห้า ผลกระทบที่อาจเกิดขึ้นกับประเทศไทย ซึ่งผมว่าน่าสนใจครับ หนึ่ง การทำงานรูปแบบใหม่จะเข้ามาแทนงานแบบดั้งเดิมมากขึ้น ก็เป็น Digital Gig Work นั่นแหละครับ อย่างที่เราเห็น สอง ครับ อาจจะเป็นข้อดีนะครับ ข้อนี้คือเกิด Entrepreneurship กระจายไปทุกที่ เนื่องจากการทำงานแบบ Gig Worker เนี่ยทำให้การจ้างงานเป็นไปได้ง่ายขึ้น ประหยัดต้นทุน รวมถึงการใช้เทคโนโลยีกลายเป็นเรื่องปกติในชีวิตประจำวันฉะนั้นลูกจ้างบางทีเขาก็ทำ second job หรือว่าบางทีเขาไม่จำเป็นต้องเป็นพนักงานประจำที่ไหนก็ได้ แต่ความท้าทายจะอยู่ตรงนี้เลยครับ เชิงระบบ ภาครัฐอาจเผชิญความท้าทายในการแก้ปัญหาช่องว่างกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับแรงงาน จะ support ยังไง จะทำยังไงนะและอันที่สี่ครับ แพลตฟอร์มครับ คือเวลาพูดถึง gig worker ส่วนใหญ่อยู่ในแพลตฟอร์มเอาเช่น food delivery ride hailing อย่างเงี้ย อยู่ในนั้นเยอะมากเนาะ ก็จะมีแรงงานที่ทำงานเป็นจำนวนมากอยู่ในแพลตฟอร์มที่เขามีลูกค้านะหรือว่ามีที่นิยมนั่นเองนำไปสู่อำนาจการต่อรองที่เหนือกว่าแรงงาน และเหนือกว่าแพลตฟอร์มคู่แข่งจนอาจกลายเป็นแพลตฟอร์มเพียงเจ้าเดียวในตลาด อันนี้เป็นที่พูดถึงในทั่วโลกนะครับ อย่างที่ผมบอกเช่น ride hailing อย่างนี้เป็นต้นในสหรัฐอเมริกาในไทย food delivery เนี่ยมีพี่ๆไรเดอร์อยู่มาก แต่สิทธิของเขาเนี่ยหรือรายได้ขั้นพื้นฐานของเขาเนี่ยอันนี้บางทีมันมีช่องว่างอยู่ดังนั้นแพลตฟอร์มก็จะมีอำนาจต่อรองตรงนี้ค่อนข้างสูงมาก ห้า ครับ ประชากรวัยทำงานจะมีความไม่มั่นคงทางการเงินมากขึ้น เพราะไม่ได้รับความคุ้มครองในฐานะพนักงานประจำ ไม่ได้รับสวัสดิการ หรือประกันสังคมก็ไม่เข้าถึง เข้าไม่ถึงเรื่องของการเงินการธนาคารอย่างนี้เป็นต้น ก็เป็นปัญหาหลายประเทศทั่วโลกนั่นเองนั้นมันก็มีทั้งข้อดีและข้อเสีย ทีนี้ผมพูดภาพรวมไปแล้ว ลองไปดูเอาสองตัวละครหลักๆ ก็คือนายจ้างกับลูกจ้างแล้วกันนะครับ ใครเป็นทั้งสองตำแหน่งหรือว่าเป็นตรงไหนลองฟังดูนะ นายจ้างข้อดีครับ เพิ่มความยืดหยุ่นในการปรับขนาดแรงงาน เข้าถึงทักษะเฉพาะทางที่ง่ายขึ้น ลดต้นทุนคงที่และภาระสวัสดิการ ข้อเสียครับ ความผูกพันองค์กรก็ต่ำครับ สูญเสียองค์ความรู้ครับ ท้าทายมากเลยในการบริหารจัดการแล้วก็คุณภาพงาน และเสี่ยงด้านกฎหมายและชื่อเสียง ต่อลูกจ้างครับ ข้อดีแน่นอนครับ ก็เมื่อกี้ที่พูดไปหลายเรื่องเนาะ อิสระความยืดหยุ่นในการใช้ชีวิต โอกาสสร้างรายได้เพิ่มเติมและหลากหลาย โอกาสพัฒนาทักษะและทำตามความฝัน แต่ข้อเสียครับก็คือไม่มั่นคง ขาดความต่อเนื่อง ไม่มีสวัสดิการและหลักประกันทางสังคม ไม่มีเส้นทางความก้าวหน้าในอาชีพ ความเสี่ยงถูกเอาเปรียบ และไม่มีตัวแทนต่อรอง ก็มีทั้งข้อดีข้อเสียจริงๆนะครับ ช่วงท้ายเลยอยากจะมาพูดถึงเรื่องของการปรับตัวแล้วกันนะครับ เราพูดมาทั้งหมดแล้วว่านี่คือเทรนด์จริงๆที่มีโอกาสเกิดขึ้น เราจะปรับตัวกันอย่างไรดีนะครับ ไปที่นายจ้างก่อน ผมว่านายจ้างเนี่ยก็คือต้องปรับมุมมองจริงๆ ผมเคยไปฟังคนที่ได้รับรางวัลโนเบล คุณอมาตยะเซนก็เคยพูดเรื่องนี้นะว่าสัญญาประชาคมตอนนี้มันเริ่มเปลี่ยน เพราะว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงเชิงโครงสร้าง นายจ้างเช่นต้องปรับมุมมองการจ้างงานสู่ความยืดหยุ่นและผสมผสาน คุณอาจจะมีคนที่เป็นฟรีแลนซ์หรือเป็น contract แบบนี้เป็นเรื่องปกตินะฮะ แต่คุณจะจัดการกับมันยังไง สร้างแรงจูงใจและความผูกพันกับแรงงานชั่วคราวด้วยนะ คือแรงงานชั่วคราวก็ต้องมีความผูกพันอะมี engagement ไม่ใช่แค่พนักงานประจำอย่างเดียว เทคโนโลยีสำคัญมากครับ ถ้าคุณไม่มีเทคโนโลยีคุณตายแน่นอนกับเรื่องนี้ และอย่าลืมครับ เตรียมพร้อมด้านกฎหมายและความรับผิดชอบต่อสังคม นี่คือนายจ้างนั่นเองนะครับสำหรับแรงงานไทย อันนี้ก็คือสิ่งจำเป็นอันดับแรกเลยไม่พูดไม่ได้ครับ พัฒนาทักษะให้ตรงกับความต้องการยุคใหม่ครับ กว่า เจ็ดในสิบ ครับของนายจ้างทั่วโลกครับ จาก ดับเบิลยู อี เอฟ ยืนยันครับว่าต้องการคนที่มี analytical thinking เป็นทักษะจำเป็นสำหรับพนักงานทุกระดับอย่างนี้เป็นต้น จริงถ้าดูลงรายละเอียด creative thinking นะครับ leadership skill เนี่ยจะกลายเป็น skill ใหม่ๆที่เกิดขึ้น แล้วผมเชื่อว่าในวันนี้มองไป สองพันสามสิบ เนี่ย skill ที่ทุกนายจ้างมองเหมือนกันหมดเลยคือ เอ ไอ literacy เพราะ เอ ไอ มันไม่ใช่แค่ตัวเสริมแหละ แต่มันเป็นตัวหลัก คือถ้าคุณทำไม่ได้เนี่ยองค์กรก็ไปต่อไม่ได้ งั้นคุณต้องมีทักษะ สอง ด้านหลักๆเนาะ ด้านแรกก็คือด้านที่เป็น analytical thinking หรือว่า เอ ไอ เข้าไปด้วย สอง คือ soft skill นั่นแหละครับ พวก creative พวก communication empathy collaboration จนไปถึงเรื่องของ leadership สองอย่างนี้จะเป็น สอง อย่างที่สำคัญ นี่ผมยังไม่พูดถึง growth mindset อะไรพวกนี้นะ ถ้าคุณอยากจะปรับตัวต่อไปได้นะครับ เพราะว่างานประจำก็ยังมีคุณค่าอยู่นะ ถ้าเกิดคุณทำได้ดี แล้วก็หา second job ก็ได้เนาะสองครับ อันนี้จำเป็นมากเลย ผมจะบอกน้องๆเสมอนะ ถ้าใครอยากเป็นฟรีแลนซ์เนี่ยต้องดูเรื่องนี้ครับ ต้องวางแผนการเงินและวางแผนชีวิตตัวเอง เพราะมันไม่มีใครทำให้คุณครับ อย่าง Standard เนี่ยเราจ่ายกองทุนสำรองเลี้ยงชีพให้เนี่ยก็คือแสดงว่ามีการสมทบมีเงินออม แต่ว่าถ้าคุณออกไปทำของตัวเองเนี่ยคุณต้องมีเงินสำรอง หรือทำประกันสังคมมาตรา สี่สิบ ของตัวเอง หรือว่าทำอื่นๆที่เรื่องประกันชีวิตประกันสุขภาพ คือต้องวางแผนลึกๆ แล้วก็ยังไงก็ต้องทำบัญชีและรายจ่ายของตัวเอง วางแผน career path ของตัวเองอะไรพวกนี้ และอันที่สามครับ อย่าลืมครับ เมื่อเป็นฟรีแลนซ์ครับ คุณไม่มีแพลตฟอร์มนะฮะ คุณต้องสร้างแบรนด์ของตัวเอง personal brand และก็สร้างเครือข่ายของตัวเอง เพราะว่าคุณไม่มีอำนาจต่อรองอะไรเลย คุณต้องไปจอยกับงานสัมมนานั้นไปอยู่กับ circle นี้ยังไงก็จำเป็น และสุดท้ายก็พื้นฐานครับสิทธิ์แล้วก็ใช้กฎหมายพื้นฐานเวลาที่เจอเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันเกิดขึ้น อีกอันนึงคือผมว่าอันนี้น่าเป็นห่วงที่สุดเลยก็คือรัฐบาลหรือว่าเชิงระบบภาครัฐเนี่ยเพราะว่ามันเปลี่ยนครั้งใหญ่เนาะ ยกตัวอย่างแล้วกันเอาแค่คิดไวๆมันต้องทำอะไรบ้างหนึ่งทบทวนและปรับปรุงกฎหมายแรงงานนะครับให้ครอบคลุมรูปแบบงานใหม่ ขยายหลักประกันทางสังคมและระบบภาษีให้ยืดหยุ่นและครอบคลุมแรงงานอิสระ จัดตั้งกลไกไตรภาคีและหน่วยงานเฉพาะกิจคณะกรรมการแพลตฟอร์มอย่างเงี้ยที่มันเป็นธุรกิจใหม่ที่ขึ้นมาแต่เขาคุมแรงงานนอกระบบหรือว่าที่เป็นฟรีแลนซ์เยอะมากๆเลย ส่งเสริมการเรียนรู้และปรับตัวของแรงงานครับเหมือนสิงคโปร์มี Skill Future แล้วก็ติดตามและปรับใช้มาตรฐานแรงงานสากลนะครับจริงๆในต่างประเทศก็มีนะครับที่เขาใช้กันเช่นเดนมาร์กใช้โมเดลเรียกว่า Flexicurity ก็คือเอา flexible มาบวกกับ security เป็นระบบยืดหยุ่นแต่มั่นคงนะมีสามขายกตัวอย่างให้เป็นอาหารสมองแล้วกันนะครับขาแรกเขาจะระดับการป้องกันการตกงานต่ำก็คือผู้จ้างสามารถจ้างและปลดลูกจ้างได้อย่างสะดวกสบายทำให้ตลาดงานมีความยืดหยุ่นทำให้เดนมาร์กถือเป็นประเทศที่มีการย้ายงานสูงมากและระยะการครองตำแหน่งงานของลูกจ้างโดยเปรียบเทียบและสั้นกว่าประเทศอื่น ขาที่สองครับลูกจ้างมีความมั่นคงทางรายได้โดยหากถูกเลิกจ้างก็จะถูกรองรับโดยเงินชดเชยการว่างงาน และขาที่สามครับการที่รัฐมีนโยบายการจ้างเชิงรุกคือ Active Labor Market Policy รัฐเนี่ยมุ่งเชื่อมเข้าไปหาแรงงานทำหน้าที่ฝึกทักษะให้กับแรงงานที่ต้องการเข้าสู่ตลาดงานประเภทต่างๆ ไปจนถึงการแนะนำและผลักดันให้แรงงานได้ทักษะใหม่ๆเป็นที่ต้องการของตลาดงานเพื่อให้แรงงานนั้นกลับเข้าสู่ตลาดงานให้ได้เร็วที่สุดนั่นเองเพราะฉะนั้นสามขาเลยนะฟังดูอันแรกดูตกใจเนาะบอกว่าอ้าวอย่างนี้นายจ้างก็ปลดกันสะดวกเลยแต่จริงๆไม่ใช่คือทำให้เกิดการยกย้ายได้สะดวกและมีขาที่สองก็คือถ้าเลิกจ้างคุณจะถูกรองรับนะตามกฎหมายเรื่องของเงินชดเชยการว่างงานและขาที่สามซึ่งผมว่าจำจำเป็นมากก็คือช่วยให้คนที่เป็นแรงงานมีงานใหม่เร็วๆนะครับหรือว่าช่วย up skill re skill นั่นเองครับ บทสรุปครับการเปลี่ยนแปลงนี้ ทั้งหมดนี้ผมคิดว่ามันเป็นปรากฏการณ์ระดับโลกนะฮะ ที่ทุกฝ่ายเนี่ยต้องจับตาอย่างใกล้ชิดเลยเพราะว่ามันเป็นการเปลี่ยนแปลงเชิงโครงสร้างรากฐาน เอาง่ายๆผมว่าเราทำงานประจำที่มั่นคงกันมาเนี่ยน้อยๆก็เกินห้าสิบปีนะตั้งแต่รุ่น Baby Boomer จนมาถึง Gen X มาถึง Gen Y อย่างผมเนี่ย ผมจำได้ Gen ผมเนี่ยจะพูดกันเรื่องฟรีแลนซ์เยอะมากแต่ทุกคนก็มองว่าเป็นแค่ ส่วนเล็กๆอ่ะเป็นทางเลือกวันนี้มันไม่ใช่แล้วนะมันเป็น ทางหลักและอาจจะเป็นทางหลักมากขึ้น ในอนาคตเพราะฉะนั้นผมว่าสำคัญก็คือแน่นอนงานประจำอาจจะไม่มั่นคงเหมือนเดิมแต่สิ่งที่มั่นคงที่สุดครับ ทักษะและความสามารถของตัวพวกเราเอง ถ้าเราพร้อมอัปเกรดอัปเดตตัวเองอยู่เสมอ ไม่ว่างานจะเปลี่ยนไปในรูปแบบไหน เราก็ยังมีที่ยืนในโลกของการทำงานแน่นอน และอย่าให้รอใครมาประกันความมั่นคงของคุณครับ เพราะโลกวันนี้ไม่มีใครการันตีได้ สิ่งที่ทำได้ก็คือต้องสร้างหลักประกันด้วยมือของเราเอง ผ่านการเรียนรู้ใหม่ๆ การสร้างเครือข่าย และอย่าลืมอันนี้ก็จะกลายเป็น skill ที่ผมใช้คำว่าต้องเรียนตั้งแต่เด็กเลย คือ financial literacy คือการวางแผนทางการเงินที่ฉลาดขึ้นกว่าเดิม รวมทั้งถ้าเป็นระบบทั้งหมด ภาคีเครือข่าย หน่วยงานภาครัฐเอกชน การศึกษาสถาบันต่างๆ ต้องมานั่งคิดกันว่าการเปลี่ยนแปลงเชิงโครงสร้างนี้ เราจะออกแบบกันอย่างไร ผมเชื่อว่าการสิ้นสุดของงานประจำ การสิ้นสุดของงานแบบเดิมๆ มันไม่ใช่วิกฤตครับ แต่มันคือประตูบานใหม่ไปสู่โอกาสใหม่ๆ อีกมากมาย สวัสดีครับ